บัดนี้ก็เห็นหน้าเห็นหนวดแล้วบัดนี้
อ่าตู้บัดนี้นั่งเฮียงกันอ้อยช่อยสามพ่อแม่ลูกน้องน้ำมนต์
แม่น
แม่
น้องโมแล้วก็บ่าวหลาน้อย
อบอุ่นได้ก็มานั่งเฮียงกันมาสิ
แม่น
อืม
เออเนาะ
เอฟ ซี เพิ่นก็บ้าโทษได้เห็นหน้าแล้วเพิ่นอาจสิม่วนแล้วแต่แต่ก่อนก็บ่ได้เห็นหน้าอ้ายไปจักเทื่อแล้วนี่ น้องพี่น้องซึ่งเปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่เฮือนอ่าน้องโมเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็เข้ามาหลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะทางทีมงาน ยูทูบเบอร์เนาะพี่น้องเนาะซึ่งบ่าวแอนก็เข้ามาเป็นมื้อที่สองเนาะซึ่งเข้ามาเป็นมื้อที่แรกๆบ่าวแอนก็บ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้องก็ให้แต่พอแพทย์เอ่อถ่ายเพิ่นเนาะอ่าสบายดีพอแพทย์ก็สบายไปทีละคนทีละคนแหล้วเนาะ
สบายดีสบายดี
โอเคนะพี่น้องก็จะมาถามเพิ่นทางนี้ก็บ่าวแอนก็บ่เคยเข้ามาเนาะอ่าสบายดีเด้อ
ถ้าจนโกนบ่เคยกลับ
สบายดี
อ่าทราบยังเนาะ
มากับบ่เอง
มุกดาวัน
มุกดาวันเนาะพี่น้องเนาะทางบ่าวแอนกับพ่อเพิ่นเป็นครั้งแรกๆเนาะ
ต่างคนก็ต่างครั้งแรกคือกัน
อ่า แม่นๆทางเจ้าก็เข้ามาหลายเทื่อหรือบ่
ตั้งแต่เพิ่นเอาผัวนี่ก็ครั้งแรก
อืมถ้าเคยเข้ามานี้
ค่ะผัวได้ก่อนยังบ่ทันได้เอาผัวก็คือเข้ามาเรื่อยอยู่
ข้าได้ผัวนี้ อืมแต่ก่อนเข้ามาเลยๆ
เลย
หาเข้ามาเนาะ
เลย
เรื่องราวเป็นจังไดอันนี้จังว่าเข้ามาหาเพิ่นนี่
เอาก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นมีลูกมีผัวก็มาถามข่าวถามคราวเบิ่งหั้นแหละ
อืมพอทำข่าวทำข่าวบ่ได้ตกใจบ่ว่าเพิ่นน่ะอ้ายกับน้องเอาเมียคนเดียวกันนะ
มันก็ตกใจอยู่ค่ะแต่ว่ามันก็คือว่าหั้นแหละความมักความรักเนาะมันก็กีดกันกันบ่ได้หั้นนะพี่น้องเอ้ย
แม่นเนาะ
เลย
คนเฮาห้ามได้เอิ้นห้ามได้เนาะพี่น้องห้ามใจห้ามบ่ได้เนาะ
เลย
<laughs> ไปไปถามทางเพิ่นเนาะมื้อนั้นบ่าวแอนมาก็ได้เห็นเพิ่นเพิ่นน่าจะรู้เรื่องราวดีกว่าบ่าวแอนเนาะ
สบายดี
อ่าสบายดีอ่านี่เด้เนาะอ่า
โดย
สาวนวลเด้อเนาะ
โดยสาวนวลเด้อเนาะ
อืม โดยโดยก็มื้อนี้ก็มาพ้อเพิ่นอีกแล้วเนาะเป็นมื้อที่สองแล้วมาพ้อนี่เนาะ
มื้อที่สอง
นี่
โอ้หลังจากหันที่พ่อกันแล้วก็บ่ได้เข้ามาได้บ่
ๆบ่
โอ้เออ
คือเข้ามาก็บ่ได้ถ่ายเดะมื้อนั้นก็ได้
บ่เป็นเป็นหยังคือบ่ได้
บ่จักแนวถาม
<laughs>
บ่จักเรื่องราวนะถ่ายก็จักสิถ่ายหยังก็เลยเข้ามานำหมู่นำคู่ซื่อๆเนาะ
เอ อ ก็ถามไปจังซั่นแหละก็ตามที่ว่าเฮาถ่ายถามกันนั่นแหละ
อืมๆ
มันก็เป็นเฮาสิไปจู้จี้ได้ก็บ่มันก็บ่จบบ่งามเนาะมันเป็นสิ่งที่ว่าส่วนตัวของเขา
แม่นแหละ
เฮาเว้าก็พอพอดีพองามเว้าซั่นซะเออ
เราก็เบิ่งนำกันเนาะ
แม่นแม่น
อ่า เว้าแรงไปก็บ่ดีเนาะ
แม่นแม่น
ก็ทางซุมเจ้าเข้ามาแล้วบ่เข้าไปแล้ว
เข้าเข้าไปแล้วเข้าวางอันหนึ่งนี่แหละแล้วจักพักหนึ่งแล้ว
อ่า อืมเพิ่นคือว่าอั่นสิเว้ากันตกแตกแล้วบ่คือว่าฮอดแม่เฒ่าแล้วบ่
โอ้เรื่องอันนั้นหัวเออเพิ่นก็ฮอดผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่แล้วแต่ว่ายังอ่าสิเว้ากันอีกทีหนึ่งก็คือเดือนสิบสองปีหน้าเพิ่นว่า
แม่นๆ อืมๆ
อืม
เขาคือเหล้าเนาะ
แม่นแม่นเดือนสิบสองปีหน้าเพราะว่าสิเว้าเดือนสิบสองสิมานี่มันคือสิบ่ทันเรื่องหาเงินหาคำเพิ่นว่า
อืม อืมผัด
อ่าตามสาวโมเพิ่นเว้า
ผัดไปปีหนึ่งเนาะ
แม่นพัดให้ปีหนึ่ง
อืม
ก็ถือว่านานพอสมควรอยู่
โดยๆก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องก็ซั่นก็บ่าวแอนเข้าไปในก่อนเด้อ
แม่นแม่น โดยโดยตามสบาย
เออ เนาะพี่น้องก็ได้ถามทางเพิ่นผู้เพิ่นรู้เรื่องราวคร่าวๆดีก็พู้นแหละสิพาเข้าทางในพู้นแหละอ่ะนั่งให้เฮียงมาเบิ่งดูให้จักถ่ายรูปนี่ อันนี้เพิ่นมาหาน้องโมเลยพี่น้อง นี่เดี๋ยวนะพี่น้องเบิ่งถ่ายรูปมันก่อนอันนี้
ถ่ายรูปเป็นเที่ยงกันได้บ่
ครบสามคนได้เป็นพี่น้องน้องโมเงยหน้า
น้องโมไง หนึ่งสองสามโอเค
อันเด้เออ
นี่พี่น้อง
อันนี้
อ่
อืม
ก็เห็นหน้าเห็นหนวดแล้วบัดนี้
าตู้บัดนี่นั่งเฮียงกันอ้อยช่อยสาม พ่อแม่ลูกน้องน้ำมนต์
แม่น
แม่
น้องโมแล้วก็บ่าวหลาน้อย
อบอุ่นได้ก็มานั่งเฮียงกันมาสิ
แม่น
อืม
เออเนาะ
เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าโทษได้เห็นหน้าแล้วเพิ่นอาจสิม่วนแล้วแต่แต่ก่อนก็บ่ได้เห็นหน้าอ้ายไปจักเทื่อแล้วนี่มีไผแล้วได้เห็นหน้าตอนแรกนี่ฮะ
บ่แม่นครั้งแรกบ่นี่ฮะ
แม่บุญ แม่บุญ
แม่บุญเพิ่นเห็นอยู่
เอ
อืมเอา
อ
เออ
คนอื่นเนี่ยยังบ่เห็นเนาะ
โดย
ยัง
เออ คนที่สองคือบ่าวแอนและพ่อแพทย์ได้บัดนี้
มองไปพร้อม
เอาไผพร้อม
น้องโมให้เห็นก่อน
อ่าน้องโมก็เห็นก่อนแล้วเนาะ
<laughs> น้องโมเห็นก่อนนะแม่บุญอีกบาดนี้
เพิ่นก็คุยกันเนาะพี่น้องเพื่อเพิ่นสิมาคบกันก็เว้า
โอ้
อืม
คันบ่เห็นหน้าเห็นหนวดกับเพิ่นบ่กล้าเอาได้ล่ะว่าน้องโม
เพิ่นก็โซ แม่นและคนบ่เห็นหน้ากันเนาะ อันนี้ก็เห็นหน้ากันแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เป็นคนใหญ่เพิ่นก็น่าจะ เบิ่งแยงน้องโมได้เห็นเลยเนาะเออ ตอนหน้าตอนในกันนี่แหละเฮือนชาติก็มีแต่เพิ่นนี่แหละเบิ่ง บางคน
ห่างกัน ประมาณน้องโมยี่สิบสี่บ่
โดย
ยี่สิบสี่เพิ่นก็สามสิบเนาะห่างกันหกปี
หกปี อือๆ
โอ้เป็นผู้ใหญ่กว่าหกปี
ไปเบิ่งแม่เฒ่าวานนี่แม่เฒ่า บ่ได้เคยแม่เฒ่าบ่ ทางเจ้าก็ได้ แม่เฒ่าเว้าหยังแหน่ไปเบิ่งแม่เฒ่าวานนี่
บ่ได้อายไม่เฒ่าบ่
หลายอย่าง
หลายอย่างอยู่
บ่ได้อายแม่เฒ่าบ่ไปเห็นแม่เฒ่าครั้งแรก
ก็ อายอยู่
มีแต่เล่าให้เบิ่งให้แย่งให้เบิ่งลูกเต้าเล่านะบ่
เออ
โดย
หากันแพงกันเด้อเนาะ แนนั่นแหละพ่อแม่อยากให้ลูก
นิดหน่อยนะ
เออเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านำกันเนาะเลี้ยงช่วยกัน อืม จากมีเท่านั้นแหล้วผู้ใหญ่เพิ่นบอกเนาะฮักแพงกันแหละเพิ่นก็บ่ห้ามดอก
แม่นแม่น
ถ้าสิเอาสิมักสิฮักกันก็ได้
คือผู้ใหญ่เพิ่นก็ เพิ่นอยากให้อยากเห็นหน้าเจ้าไปสิแล้ว เพิ่นบ่อยากเห็นหน้าบางทีไปหันไปนี่
มื้อแรกนี่เราอายกล้องได้เราเห็นแต่ว่าเราบ่ได้ถ่ายเนาะถ่ายเห็นแต่ทางข้างเรา
แม่นแม่น
มื้อนี้เห็นหน้าเลยพี่น้องเอ้ย
ต่อไปเราก็สิบ่อายแล้วต่อไปนี่ฮะ
อืม
บ่อายบ่อายเราก็สิลืมกล้อง
เพราะว่าทีมงานเฮาทีมงาน YouTube เพิ่นมาดูเด้มาหาน้องโมเรื่อยนะ
บ่เพิ่นเคยเข้าเทื่อหนึ่งแล้วเพิ่นก็เซาแหละ คือเราไปสมัครเวียกทำอิฐหั้นแล้ว
อืม อายเนาะ
แม่น
เฮาบ่เป็นเวียกก็เฮ็ดหยังก็บ่ผิดๆถูกๆที่จะเฮ็ดหยังก็ย้านผิดบ่
แม
แม่นแม่น่
น อืมสินึ่งข้าวนึ่งนึ่งข้าวเที่ยงบ่นี่นะหรือว่านึ่งข้าว
นึ่งข้าวเมียนเพราะว่าเพิ่นมาเมียนแต่เช้า
อ๋อมาเช้านี้ อืม
คือมื้อนี้บ่ได้ไปหาทางแม่เฒ่าบ่เจ้ากับน้องโมนี่
บ่ได้ออกไป
บ่ได้เข้าแล้วเนาะเอาไปแล้วมื้อวานนี่
เออ
เฮ็ดเวียกเพิ่นแล้วสิเข้าไป
ก็คือ
เฮ็ดเฮ็ดเวียกมื้อนี้ทางหมู่เมียสิเฮ็ดเวียกแล้วสิเอาอีนี่เข้าไปให้เลา
ๆอืมไปให้
อืม
คันว่าเอาเมียไปนี่สิเอาน้องน้ำมนต์ไปป้าไว้นำเรา
เราเบิ่งแยงหลาน
โดย
เออหาซอยกันซอยกันหา
พากันเฮ็ดเวียกเนาะ ช่วยกันหาเงิน
ซอยกันหาเงิน
อ้าว
อ้าว
นั่นก็หาผู้บ่าว
เนาะแม่นผู้ใดนะ
หาอีกอะนะ
อ่า
<laughs> ไปไปหาผู้บ่าว
อุ้ย น้องเลย
เพิ่นเว้าหยอกกัน
ไปเลย
เนาะ
พี่น้องเอ้ยทางนั้นก็ได้สิพากันหาพากันเฮ็ดบัดนี้เนาะสิเอาหลานไปว่าไว้นำแม่เฒ่าแม่ยายอืม
สิยวดอยู่ เพิ่นก็จะเอาให้บ่
ถามเพิ่นแล้วบ่
น้องโม
ก็เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาให้เพิ่นก็บอกว่าในนั้น
อืม
เออแม่เฒ่าเพิ่นว่าสิเอาให้ถ้าว่าลูกมีทั้งสองนี่สิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
ตามที่เพิ่นบอก
เพิ่นก็บอกว่าสมมุติว่าให้ให้ไปหาเงินทั้งสองนี่แต่อีน้อยไปปะนเพิ่น
อืม
หาเงินมาแต่งมาแปลงกันนี่แหละเนาะ
เออตัวนี้ก็มีส่วนนะ
ให้มันถูกต้องตามมีของประเพณีของเพิ่นนี่แหละ อย่างเฮาบ่มีก็เออหมูน้อยค่ะอ่าเอาเคยเข้าเฮือนเนาะ
พอแล้วฮีตเนาะ
นั่นแหละ
พอแล้วฮีตผีนี่เฮ็ดเพราะว่ามันมีฮีตผีได้มอบเคยได้
อื
แม่นๆเอาเคยมาเฮือน
ม
ยาทางตาบ่เห็นได้มันเป็นฮีต
บ่ก็อยากให้เฒ่าแก่ในโฮมเพิ่นรู้จักนำพร้อมอันนี้เนาะความหมายก็
บ้านของเมืองลาว
นะครับโหแม่นแม่นแม่นคือบ่แม่นคือกันก่อนนะบ่แม่น
ทุกบ้าน แม่น แม่นๆ
ควายซ้ำบ่แม่น
เงาอย่าจูงมาเป็นโต
เออ
บ้านนี้ก็คือกัน
ยังไง
ฮะ
กับบ้านนี้ก็คือกันนะ
ควายบ่
อืม
ไอ้ยะ
บ้านผู้ชิมคือกันนะอันพอเห็นเด้
เอ
อืม
อโตหลายบ่อนในกินควายนี่
มันยังคล้ายเรามีแต่หมู่น้อยเนาะ
อันนี้นาค่ำนะเอาหมู
โดย
โอ้เพิ่นนี่หลุดผ่อนเบาวางลงเอาหมู
อืม
บ้านนี้เฮ็ดผิดบ่ได้บ้านนี้
ใครนี่ เฮ็ดผิดบ่ได้แม่นเพิ่นกินควายโลด
โดย
อืม
แล้วเพิ่นอยากเข้ามาตอนนี้เฮาว่าบ่พาเข้ามาเฮาว่าผู้ใหญ่เพิ่นยังบ่รู้
เดี๋ยวเพิ่นกินควายแล้วเนาะ
อืม
โดย
บ่มีควายเพิ่นเด้น้อง
มันที่เพิ่นรู้จักแล้วก็ใครแน่แหละเนาะ
โดย
ผิดบ้านผิดเมืองเพิ่นเพิ่นเบิ่งเพิ่นดูแลอยู่
เราก็บอกเพิ่นเลยเด้ไปข้อไปบอกเพิ่นเลย
ผิด บ้านผิดเมืองผิดอีมันมาเหตุสร้างหลังเมืองเนาะตัวตำตัวอยู่นี่พอไปหายา
อืม
ไปบ่แม่นดอก
มากินได้นี่
โอ้
ก็
พากันนอนเมื่อคืนนี่เป็นจั่งใดบ่ได้ฝันดีบ่
เนาะฟ้าคันได้ก็ชีบบอกเด้อพอแผนอยู่ห้องไปซื้อผู้เดียว
ได้ได้ได้ ได้ได้
โอ้ยช่วงนั้นเพิ่นก็ให้อยู่แต่ว่า
แต่ว่าบ่ซื้อบ่
หากบ่มีบ่มีไผเอานำเฮา
อืม
อ๋อในนี่บ่
พันเลขยังน่ะ
อยู่เฮือนนี้
บ่ช่วงอยู่พู้น
ขามานอนอยู่นี่ได้แถวน้องโมฝันอยู่บ่ขามานอนอยู่เพื่อนหลัง
พันบ่หรือว่าจั่งใด
ก็เนาะเออก็ฟันอยู่
อืมก็ฝันอยู่
โดย
เมื่อคืนนี้บ่ได้ฝันเมื่อคืนนี้เนาะ
เพิ่นให้เฮาเทื่อหนึ่งหากแต่ว่าเฮาบ่ได้ซื้อ
ถูกบ่ เอ้า
เพื่อนหลังนี่บ่
บ่ได้ครับ
อยู่บ้านกุมหมากะทันนี่
อยู่พุทธ
อื
อยู่
ม
เป็นตัวตรงๆเป็นเลขมาเลยบ่หรือว่าในใด
เป็น <coughs> เป็นตัวไก่แหละ
เป็นตัวไก่มาโลด
ในความฝันนะได้
โดย
เดี๋ยวมันออกได้ใกล้
หากบ่มีไผเอานำ
เขาบ่เชื่อบ่
เขาคิดว่าเขาเขาเขาคิดว่าเราเว้าหลิ้น
อืม
เราก็บ่ได้หลิ้นเลขเนาะเราบ่ซื้อเลขบ่เป็น
คันคนซื้อเลขนี่บ่เอาเต็มๆเลยเนาะ
ถ้าเราออกดีเนาะ อืมคันว่าผู้มักซื้อเลขนี้จะรวยเนาะ
แม่น
คันเห็นเป็นโตปะนะ
รวยแหล้ว
เพิ่นก็หยอกลูกเนาะพี่น้องเพิ่นก็ปีโป้ให้ลูกเนาะ
ให้ลูกกับให้หลาน
<laughs> ทั้งลูกทั้งหลานอยู่นำกัน
เอาเว้าลูกซะเจ้าก็ได้
เฮ้
อืม กับลูกนั่นแหละกับลูกกับหลานนั่นแหละเนาะ
ก็รวมเนาะ
เออ
ลูกสาวว่าซะ
ลูกสาวน้องน้ำมนต์
แม่น
น้องน้ำมนต์คน
สู้ชีวิต
น่ารักบ่
น้องน้ำมนต์คนสู้ชีวิต
สมบุญบันนาและตัง
อันนั้นน้องน้ำมนต์นี่ได้
โอ้ยน้องมนต์สู้ชีวิต
อืม น้ำมนต์คนสู้ชีวิตอืม
คนสู้ชีวิต
สู้ชีวิตแล้วตอนนั้นข้อยเห็นเราไปขายเครื่องขายหยังกับแม่นั่งรถพ่วงไว้ป้าวะ
ช่วงนั้นยังบ่มีงานไป
ย่างบ่เอาช่วงขายเครื่องช่วงหนึ่งอะนะ
นั่งเอาอัน
ขี่ซาเล้งไป
เอาเจเจลูกใช้ทั้งทั้งเอิกเนาะน้องน้องโมแต่ก็ขี่หาลอกขายไข่
โดย
บอก
ขายนั่นคอยพ่ออยู่บ้านท่าเท่านึง
บอกคำไพ่ก็เห็นบ่
อืม
ก็เห็น
อืม
ช่วงแรกอะเนาะ
ก็ได้ขายดีอยู่ว่าไปแบบนั้นกับน้องโม
ก็ได้ขายอยู่
แต่ไปเรื่อยๆคือโบเจ้าก็เฮ็ดไปเรื่อยๆจ้ะ หึ
บ่มีทุน
บ่มีทุนทุนหมดก่อนเนาะ
โดย
บ่สมมุติว่าเรามีซาเล้งมันยังไปนำกันนี่โอเคได้นี่
ส่งผู้เมีย
ได้
เออผู้ผู้ผู้ขับนี่ขายไปนำกันนี่โอเคเลยนะนี่
ไปขายนำกัน
เมื่อบุญจงว่าว่าสิหาทุน
นั่นนี่
บ่มีทุน
ไปเฮ็ดงานบ่อนนี้เด้อจ้ะบ่อนผัวไปเฮ็ดนี่ได้เบิกนำเฒ่าแก่ก่อนได้บ่นี่
เพิ่นยังบ่ทันได้ไปหาก็ไปถามมื้อนี้
ไปแล้วก็ไปเฮ็ดอยู่นี่ก็ได้ทุนได้หยังแล้วไปขายค้าขายเนาะ
นี่แหละ
ขายเครื่องขายของพากันไป บ่สู้เวียกคือว่าอันนี้บ่ได้
เน็ตหมดบ่ เน็ตหมดบ่
โอ้
บ่แอน เอาสูบอยู่ได้บ่แอนมันหัก คันสูบเวียกเวียกสูบกับปันรถ ง่ายเนาะบ่แอน
<laughs> แม่นแหละ
ส่วนหลายมีที่เวียกสูบกับ
<laughs>
แล้วก็สูบได้แต่คือบ่แอนกับจดจ้อย
จะมาลองกองจ่อยเนาะ
แม่น
เออ คนบ่คนจ่อยอยู่แล้ว
จักหน่อยก็สิได้ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างอีกแหมนี่เนาะ
โดย
แบรนด์โคตรน้อย
ไปอยู่บ่เจ้าก็
ไป
อืมเกี่ยวแถวใดน่ะ
สิบสองโมงยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงวะบ่แอนบ่
แม่น
ดูแล
ให้จ้อยไปใช้เนาะ
อ๋อแถวบ้านนี้
<laughs> น้ำหนักสี่สิบเก้าโล
เออ มีผู้จ้างให้
น้ำหนักสี่สิบเก้าโล
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เห็นได้
บ่บ่
แม่น
มีแต่ข่อยที่น้ำหนักหลายกว่าหมู่แท้เนาะ
ไผจ้างอยู่ไสก็ไปเนาะ โอ้พี่น้อง
แม่นหยังเอาแนว
วันละเท่าไหร่อยู่พี่
จักดิ เอาก็บ่ฮู้
วันละแสนห้าบ่สองแสนวันละแสนห้าเนาะรายวันเนาะ
นั่นแพงกว่าบ้านทางพุทธแถวนี้เนาะ
แม่นสิแพงกว่าอยู่บ้านนะอยู่หาเบิ่ง แต่นี่ก็สิวันละ
มันจะ
วันละมื้อนี่แหละ
อืม
เนาะว่าไง
มื้อละวัน
เราหาวนอนวอดๆสองเทื่อสามเทื่อแหละ
อืม
เป็นอะไรบ่ได้นอนบ่คืนนี้น่ะ
นอน
เห็นว่าอัน ชุดหนักเด้
<laughs>
<laughs> จัดหนักอยู่บ่ได้นอนเป็นบ่ได้หลับได้นอนว่าเด้อยู่นอนได้ตอนเว้น
เด้ช่วงนี้ย่างไป
อืมจะถ่ายรูปไว้เนาะ
ช่วงนี้
อืม
อืม
ยูลูกไปนำ อ๋อบ่แดดมาโทรนะ
เด้
สู่ชีวิต
ก่อนเพิ่นจะเห็นอันเจ้านี่เพิ่นเจ้าไปหาขายไข่แบบนี้นี่บ่
ขายหน่อไม้
ขายหน่อไม้ตอนขายหน่อไม้มีลูกแล้วหรือยัง
อันน่ะลูกป้าแม่นอยู่นำแม่เลี้ยง
เออหังมีแล้วตอนนั้นน่ะ
โดย
อ๋อ
เพิ่นก็แซวบ่หรือว่าแนวใดน่ะ
เพิ่นก็ซื้อซอย
อ๋อก็นึกว่าเบาหลาน้อยแซวนะผู้สาวผู้สาวนะ
โอ้โอ้โดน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  สิโดนไหมอีหลายังบอกไป
อืม
ตอนยังน้อย
บ่าวละน้อยอันได้เห็นเพิ่นในเฟซและแซวบ่นี่น่ะ จุดแรกๆอะนะ หรืออ่าน้องโมทักหาก่อนบ่
อ้าว เพิ่นสิยิ้มแจมันตอบเพิ่นน่ะแหม
โดย
ไผทักหาไผก่อนอันเนี้ย
บ่ลาน้อยบ่ทักก่อน
บู
เพิ่นได้ทัก
เอ
ทักมาสบายดี
เออ
อ
ผู้สาวคนงามแน่เนอนบ่ทักมาเนาะ
ทักผู้สาวก่อนก็เป็นเรื่องธรรมดาแล้ว
เนี่ยมันแล้วบ่
แม่นแหละ
เออ
ข้าจะให้ผู้สาวทักหาก่อนบัด ยันผู้สาวอายเนาะ
โอ้มึงเทื่อผู้สาวบ่ได้อยากทักนี่ ผู้บ่าวแล้วทักหา
ทุกมือนี่มีแต่ผู้สาวแล้วทักหาได้
เอาแล
โอ้
คิดเบิ่งบ่แอนนี่บึ้นบึ้นอยู่
้ว มีแต่ผู้สาวทั้งนั้น
มีแต่ผู้สาวนั่นตึ้ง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 มาแต่ละมือนะ
เอาเลย
ถามว่าแม่นผู้ใดทักมามีแต่ผู้สาวว่าต้อยว่าซั่น
นั่นแหละคนหล่อบ่เอ็น
อืม
คนรอผู้สาวทักมาหาหลาย
โทรศัพท์เงียบ
คนที่ไล่คือคอยดีโอ้ยไผทักมา
เงียบทำไมตะโคตรพอแพ้
เงียบสมัยตะโคตรของข่อย
เออก็มีพบพ้อกันกันนอกจากอ่ามามาจาก Facebook เนาะทักกัน จะได้เป็นเนื้อคู่กันได้ทักมาแล้วได้กันนะลิ
เนาะ
บางละน้อยกัน
บอกมาต่อยเพิ่นต่อยไป ตัวต่อยมาเพิ่นต่อยมาตัวต่อยไปวานไปยังได้เนาะตอนตะบิดนะ
แม่กันดู
เออ
กระซันบอล บัดนี้เนาะบ่เผ็ด
ไผ
แม่น
อันนะ
ต่างคนต่างต้อยกันมักกันล่ะ
ไผ
ว้าวว้าวถึงโดนกันบาลาน้อยจนเฮ้อเฮ้อว่ะ
หัว เนาะพี่น้องเนี่ย
ความหักเอ้ยพี่น้องเอ้ย มันก็ บติ ว่าอัน คนที่ได้คนงามหรอกความหัก
แม่น
มันอยู่ที่ใจ
ใช่นะ
เลี้ยงงัว
เออเลี้ยงงัวเขาทางหู้อยู่เขาเลี้ยงงัวเขาทางแบบไผ่
ไปสิฮู้เนาะ
ได้บ่จักคือกันเนาะ
อืม
อืมมานี่แถวนี้ตลอดบ่
โดย
โอ้
คนบ้านคนสิงเนาะ
คนบ้านคนถิ่นนี่แหละเขาจะมาเลี้ยงวัวเลี้ยงอันนี้เนาะ
แต่เมื่อก่อนแถวนี้เป็นเราหกหมูหวายหลายๆเลยเมื่อก่อนมีต้นหมากบุกหลายๆแถวนี้นะ
บอกไผเคยมาบ่
เว้าไปอยู่หั่นได้บ่คำไผ
บอกไผเคยมาบ่
เอ้าแถวนี้
จะจะจะเว้าบอกคำไผ เว้าเรื่องหนูเรื่องในไปเลย
<laughs> จะได้ไล่กันเล่นแล้วเอาผลแล้วผม
พูดแหละ
ไล่บ้างหมดแล้ว
เพิ่นก็บุกเบิกจนเป็นดินจัดสรรจนว่านั่นเนาะแถวนี้ก็
เป็นบ้านคน
อืมจะเป็นบ้านคนเลย
ที่เป็นเราหกที่แท้ใด
อืม
ตอนมาแถวนี้
น่าเชื่อด้วย
มาเอาได้
มายังอีกเลย
แถวนี้ก็มีอันดินที่ขายอีกอยู่บ่แถวนี้ก็ได้ ที่ว่าเพิ่นยังนั่นนี่
บ่รู้คือว่าโรงเรียนเพิ่นบุกเบิกบ่
อืมเพิ่นโบกเบิกดินสิขายอีกเนาะสิแบ่งเป็นดินจัดสรรสิสร้างหมู่บ้านอีกอืม
โดย
เหมือนค่าว่าเอ็นก็สิซื้ออยู่จักเฮกตาร์หนึ่ง
ทางบรรทัดเด้คือว่าเขาขาย
เพิ่นขายเบิดเลย
ทางบ่อนอันนะบ่อนเพิ่นเจาะน้ำน่ะ
เจาะน้ำ
ใกล้เรือนบ่อนเจาะน้ำน่ะ
ทางออกไปในนี่บ่บนข้างกลางบ่
บ่
เจ้าสิซื้อไปเฮ็ดหยังบ่เอ็นฮอดเฮกตาหนึงปลูกมันบ่
ปลูกมันปลูกมันดินมันงามนะ
เมื่อเฮ็ด YouTube เลยเนาะ
นี่เห็น YouTube ก็บ่มีผู้ใหญ่เข้า
เบิ่งเงินเบิ่งคำได้หาเฮ็ดปลูกมันก่อนบัดนี้
นี่มันบ่คำแล้ว
โอ้ยเนาะข่อยก็ พี่หน้าสิปลูกมันก่อนข่อยก็เบิ่งเงินเลย
อ่าพี่น้องยังแต่พอแพทย์ผู้เดียวพี่น้องเลยเนาะยังสู้กับ
อื้อหือ
YouTube อยู่
<laughs>
อ่ะ
สิไปหาทายต้นมันบัดนี้พอแพทย์ได้ให้ เอฟ ซี เบิ่ง
โดย
เบิ่งงบประมาณหน่อยดิ
ถ่ายวิถีชีวิตเลยเนาะ
แม่น
อืม
อ๋อ
ตามป่าตามดอนตามตะพัวตามสวนตามหัวตามห้องพู้นแหล้ว
มีแต่เราสาวโมก็สิวางแผนกันเนาะอ่าหาเงินนะครับพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องเอ้ยว่าจังไดทางตู้กำไพบ่แอนคนน้องแพทย์ก็สิได้จบคลิปลงไปก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะจังไดก็ได้
โดย พอประมาณนี้คือกันแหละบ่าวก็ไพ่กันดีสิขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่า
อ่ารีวิว
โดย
ทางนี้โดย
นี้เนาะ แล้วพบ
สบายดี
สบายสบายดี
กันใหม่ในคลิปต่อไป
สบายดี
สบายดีเด้
สบายดี
อ
โดย
เพื่อนกัน
น้องโมน้องโม
เออ
เข้าทางรถ
เพื่อนเขาก็งามอยู่ได้
เฮ้ยแม่น้องโมเนาะ
เนาะ
โอ้ยจะก่อนก่อนอยู่อยู่ก่อน คนนี้นะ
โอ้ย
โอเคเราพี่น้องมาเลยกะบ่มีหยังหลายเนาะคลิปไหนคลิปไหนจะพอกันเด้อ